เป็นความรักนะคะของกำนันหญิงคนหนึ่งแล้วก็พยาบาลสาวนะคะที่จังหวัดตรัง บอกเลยว่าความรักไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศค่ะ งานนี้มีการหอบทรัพย์สินนะคะเป็นสินสอดนะมูลค่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านไปสู่ขอค่ะ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปดูบรรยากาศพร้อมกันค่ะ เป็นยังไงคะ นี่ค่ะ ยาวเหยียดเลยกับขบวนแห่ขันหมากของนางสาวชฎาทิพย์ด้วนราม หรือกำนันแป้งอายุ 31 ปีค่ะ เป็นกำนันหญิงคนแรกในตำบลลำพูรามอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ หน้าตายิ้มแย้มสดใสรับวันมงคลค่ะ ก็ยกขบวนขันหมากไปสู่ขอนางสาวปิยวรรณบัวชุม หรือว่าน้องโบอายุ 30 ปี เป็นพยาบาลนะคะ ก็คบหาดูใจกันมา 11 ปีแล้ว
โอ้ค่ะ
ขบวนขันหมากบอกเลยว่าคึกคักมากเต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะคะ มีทั้งกลองยาวนางรำขบวนแห่ขันหมากชุดสีกากีก็เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
ทั้ง 9 หมู่บ้านตำบลลำพูรา
โอ้
เดินเท้ากันมา
ค่ะนี่ค่ะมาเต็มมาด้วยชุดในฟอร์มเลย
ใช่ใช่
จะได้รู้ว่ามาจริงเออ
เดินเท้ากันมาประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ
ไกลมากเลยนะคะ
<laughs> อย่างดีที่ช่วงนี้อากาศน่าจะเย็นๆหน่อยนะ
เออค่ะ
น่าจะไม่ร้อนมากแต่ก็ยังมีแดดอ่ะก็ต้องมีการกางร่มนะคะก็สู่ขอเมื่อวันที่ 10 มกราคมตามฤกษ์เวลาสวยๆ 9:09 น.ค่ะ
ในเห็นขบวนแล้วอยากจะไปรำด้วยนี่ถ้าเขาร้องเพลงใครมีมะกรูดมาแลกมะนาวใครมีลูกสาวต้องตอบว่าให้มาแลกลูกสาวนะ สำหรับงานแต่งในครั้งนี้นะคะทีนี้พอขบวนแห่มาถึงเพื่อนเจ้าสาวเอาแน่นอนต้องทำหน้าที่ค่ะกั้นประตูเงินประตูทองสิคะโอ้โหแต่ว่าประตูถี่เหมือนกันนะคุณดูเชือกติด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 กันเลยก็มีอยู่หลายด่านเลยนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าก็สามารถที่จะผ่านทุกด่านไปได้ไปพบกับเจ้าสาวแล้วก็สวมกอดกันทำพิธีแต่งงานอย่างชื่นมื่นนะคะคุณผู้ชมสำหรับสินสอดเอามาดูสักหน่อยอุ้ยสวยจังเลยแหวนเพชรนี่มีทั้งโฉนดที่ดินค่ะที่อำเภอเมืองตรังนะคะมีทองคำหนัก4 บาทแหวนเพชร1คู่เรือนหอด้วยโอ้โหแม่เจ้าสาวก็เป็นยังไงคะ
ยิ้มกว้างค่ะ
ต้องแบกหน่อยค่ะต้องแบกให้สมบทบาทก็เรียกว่ามีทั้งเสียงหัวเราะมีทั้งรอยยิ้มนะคะแล้วก็นี่ค่ะช็อตสวมแหวนให้แก่กันและกันนะคะแล้วก็รดน้ำสังด้วยนะคะ
ตั้งแต่เรียนมหาลัย
ประทับใจอะไรในตัวของเจ้าสาวคะ
เจ้าสาวเป็นคนน่ารักเรียบร้อยเขาเป็นคนรักครอบครัว เรามองว่าเขาก็น่าจะเป็นคู่ชีวิตที่ดีแล้วพอกฎหมายสมรสเท่าเทียมออกมาเราก็ขอใช้สิทธิ์นี้ ก็บอกว่าจะรักเขาตลอดไปแล้วก็ จะเหมือนเดิมเหมือนที่รักในวันแรก
ต้องบอกว่าความรักไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพศจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยมีการใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วนะคะบังคับใช้อย่างเป็นทางการที่เปิดโอกาสให้กับคู่รัก
ค่ะ
LGBTQ+ เนี่ยจดทะเบียนสมรสกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายพร้อมกับสิทธิและหน้าที่เท่าเทียมกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการมรดกนะคะทรัพย์สินการรับบุตรบุญธรรมร่วมกันเหมือนกันค่ะ
ค่ะหลายๆคนก็อาจจะรอเลยนะคะจองคิวกันแล้ว 23 มกราคมนะคะก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ